สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งไก่ทั้งไก่ ทั้งในประเทศนอกประเทศ และผู้ติดตาม ประจำ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า มื้อนี้ลุงลมพามาใส่ ใส่กุ้งครับ หลังจากเข้าไปจัตุรัสถุงปลาหายครับ เอามาแก้มือโดยการใส่กุ้งครับมื้อนี้ ไปติดตามน้ำลุงลมครับ เต็มๆเลยครับ นี่ที่ได้จัดส่งครับ รอ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง นี่เฮามา ยามกุ้งครับ มายามกุ้ง มาเบิ่งว่า สิถือว่าถือ มาลุ้น กันครับ มาเบิ่งว่า เฮาสิได้ป่นบ่ มื้อนั้นก็ ไปจัตุรัส ถุงหายพี่น้อง ถุงปลา ถึงน้ำพัดเสียเบิดเลยปลาประมาณสองโลกว่านี่แหละ ไปออดหลอดเลยอ่ะมื้อนี้เฮามา ติดตามกุ้งกันครับมื้อนี้ ครับ ไปนำกันครับ เอาเบื้องหลังแหลกพี่น้อง เป็นจังไดเป็นจังได ครับ โอ้คือบ่ใครถือ เอ๊ะกุ้งบ่ใคร โอ้ ได้ปนอยู่ได้ปนอยู่ พี่น้องได้ยืนอ่ะ ติดตามน้องกันครับหลังที่สองที่สาม เฮาดูถือบ่ อากาศมันบ่ค่อยดีมันบ่ค่อย อืม เป็นสีมิดมิดเว้ย อืมได้ ก้อยอยู่พี่น้องได้ก้อยอยู่ ได้ก้อยอยู่ได้ก้อยอยู่ได้ปนอยู่วันนั้นล่ะ ปนอยู่ได้ปนอยู่ ไปติดตามอีก เบื้องหลังนี้พี่น้องเบื้องหลังนี้ อืมถืออยู่ โอ้ ถืออยู่พี่น้องหลังนี้ถืออยู่ผม โอ้ เอา ตามน้องกันพี่น้อง ตามน้ำกัน ไปอีกครับ มา ดู บักหอยกับเขา ครับ คือพอได้ปนพี่น้อง นี่ไข่อยู่พี่น้อง ปนอยู่ได้ปนอยู่ ติดตามน้องลุงลมอีกครับ ติดตาม นี่ครับ เอาดึง นี่ครับพี่น้อง หลังนี้ดู แปลนใส่สองหลัง เป็นจังได โอ้ปลดเขา อายุครับ ปลดเขาปลดเขาเอา ได้ก้อยได้ก้อยได้ปนได้ปน ครับเอา อ่ะติดตามน้องกันครับ เรื่องหลังนี้พี่น้อง มาดูหลังนี้โอ้ยปูกัดขาดตัวนี้ โอ้ยบ่ใครถือเลย ปนบ่ ไปตื้มกันไป ปนครับตื้มกันไปปน โอ้บ่ใครถือบันไดวะ อากาศมันบ่ฮ้อนทางบ้านผม ไปตื้มกันไปปนครับ ไปติดตาม มา มา เอาเบิ่ง หลังนี้ครับ พอได้ปนพอได้ปนครับ ครับ ได้ปนอยู่ พอได้ก้อยได้ก้อย ครับ เอาไปรุ่นกันอยู่บ้าน เปิดสุหลังแล้วมันสิได้หลายปานใดครับมาเบิ่ง ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับไปรุ่นอยู่บ้านครับครับผลงานของเฮา ยอดรวมเต้นเต้น สดๆเลยครับ กำลังเอาหอยเอาปลาหน่อยออกครับ เต้นเต้นเลยครับ นี่ที่ได้จัดทรงครับ บอ ก็สิได้ของหมูนี่แหละครับ ไปให้เพื่อน พอได้กินครับพอได้ ปนพอได้ก้อย ครับ พอได้ปนได้ก้อย ครับ ครับ จังไรก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ลุงลม ก็เป็นหมู่เป็นพวกเอาครับ ปัจจุบัน ก็สิจัดการ ครับ เมื่อนี่ถุงนี่อันนี้ยี่สิบบาทครับ ครับ เอา พบกันคลิปหน้า ครับบลุงร่มสิภาพไปยังครับ สวัสดีครับ
ไปพ่อใหญ่ ไปพ่อใหญ่ไรกัน